ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,850 บาท ตอนอายุครบ 55 ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมกี่บาทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลองมาดูกัน เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 หรือช่วงต้นปี 42 ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี 42 นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ 2568 ลบ 2542 เท่ากับณปัจจุบันคือ 26 ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ 55 ปี จะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับทำงานส่งประกันสังคมมาสมมตินะอันนี้สมมติทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีนะครับจำนวน 10,850 นะครับ 10,850 มาจาก 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับวิธีการคำนวณนะครับผมก็จะลบนะครับ15 ปีก่อนเพื่อหาปีส่วนเกินโดยเอา 35 ตั้งนะครับลบ 15 ปีเท่ากับ 20 ปีส่วนเกินที่เพิ่มมานะครับ20 ปีส่วนเกินไม่หายไปไหนมันถูกนำมาคูณนะครับโดยเอา 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมที่เราได้อยู่แล้วบวกกับ 30% นะครับที่ได้เพิ่มมาเป็น 50% 50% นะครับคูณ 10,850 50 คูณ 10,850 แล้วก็หาร 100 เพื่อให้มันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 5,425 บาทนะครับที่เป็นบำนาญให้กับคนที่ส่งมา 35 ปีตลอดชีวิตนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประกันสังคมนะครับเริ่มมีการส่งมานะครับ เริ่มมีการสมทบวันที่ 31 ธันวาคม 2541 นะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะไม่นับนะครับเขานับตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับคือนับการสะสมนะครับเงิน กรณีชราภาพนะครับ เราไปดูจำนวนปีอื่นบ้างส่งประกันสังคมมา 30 ปีนะครับจำนวน 10,850 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปี 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% 20% บวก 22.5% เป็น 42.5% 42.5% ของ 10,850 เป็น 4,611 บาทนะครับ บำนาญ 4,611 บาท ต่อมานะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 10,850 นะครับ วิธีการคิดนะครับ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปี 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 15 20 บวก 15% เป็น 35% 35% ของ 10,850 เป็น 3,798 บาท ต่อมานะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 10,850 นะครับ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีนะครับ สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 7.5 เป็น 27.5% 27.5% ของ 10,850 เป็น 2,984 บาทนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 10,850 นะครับ 20% ของ 10,850 บาทคือ 2,170 บาทนะครับ 2,170 บาทที่เป็นเงินบำนาญให้กับคุณไปตลอดชีวิตนะครับ นี่คือเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเอง ส่งประกันสังคม 35 ปีนะครับ ได้เงินบำนาญ 5,425 บาท ส่งประกันสังคม 34 ปี ได้เงินบำนาญ 5,262 บาท ส่งประกันสังคมมา 33 ปี ได้เงินบำนาญ 5,100 บาท ส่งประกันสังคมมา 32 ปี ได้เงินบำนาญ 4,937 บาท ส่งประกันสังคมมา 31 ปีนะครับ ได้เงินบำนาญ 4,774 บาท ส่งประกันสังคมมานะครับ 30 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,611 บาท ส่งประกันสังคมมา 29 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,449 บาท ส่งประกันสังคมมา 28 ปี ได้เงินบำนาญ 4,286 บาท ส่งประกันสังคมมา 27 ปี ได้เงินบำนาญ 4,123 บาท ส่งประกันสังคมมา 26 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,960 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,798 บาท ส่ง 24 ปี ได้เงินบำนาญ 3,635 บาท ส่ง 23 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,472 บาท ส่ง 22 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,309 บาท ส่ง 21 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,147 บาท ส่ง 20 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,984 บาท ส่ง 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,821 บาท ส่ง 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,658 บาท ส่ง 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,496 บาท ส่ง 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,333 บาท และก็ส่ง 15 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,170 บาทนะครับ นี่คือการส่งเงินสมทบนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,850 นะครับ ด้วยจำนวนปีที่แตกต่างกันก็ทำให้เงินบำนาญได้มากได้น้อยแตกต่างกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ